อย่าทิ้งดีกว่าเอ้านี่เธอเราหนีไ่ด้ไงอะ่ะแล้วก็นี่โลกมันร้อนเนี่ยไม่รู้อ่ะมันต้องเก็บขยะสิ้องจะได้ไม่ร้อนทุกคนจะต้องช่วยกันเก็บขยะนะคะโลกจะได้ไม่ร้อนเราต้องมาช่วยลดโลกร้อนกันนะคะเย้ yeah. เธอเไม่ใช้น้ก็ปิดตีเปืนเตียงรัพยากรรู้ไหมไม,ไม่รู้อ๋ออืมยัเราเพื่อยกันลดน,นองร้อนในการรักษาพยากรน,นะค้ากิดิดปิดไ้หรอปิดไดแล้วเราช่วยกันรักษาพยากรทางน้ำกันนะคะ ไม่เป็นไรคุณขัหลัง็ขับดีๆแล้วกันไม่เป็นไรคุณขัาหลังก็ขับดีๆแล้วกันเดี๋ยวนี้ก็หันไาใช้จักรยานหมดแล้วนะคุณรถโล,ลกร้อนจักรยานมันดียังไงหรอก็มันดีเงี้ยคุณช่วยลดโลกร้อนแล้วก็ลดพลังงานโลกที่ทําให้โลกเราร้อนไงฉันว่า้วจักรยานอ่ะขับเมื่อยก็เมื่อยขาเลืองพลังงานตัวเราบบเปล่านะใช่ใช่อ่ะขับนิดเดียวแบบเดี๋ยวก็ไปถึงแล้วใช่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  คุณคิดอย่างนี้ไงโลกถึงได้เป็นแบบนี้เขาหันมาใช้จักรยานพลังงานก็ไม่ต้องใช้น้ํามันก็ไม่ต้องเติมคุณใช้มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยวันก็ขึ้นไปบนรถเมควันขึ้นไปบนอากาศทําให้โลกเราร้องไงคุณหรอคะนั้นเราหันมาใช้จักรยานฝันร้างใช่ใช่ไม่ตั้งใจเราหันกลับมาใช้จักรยานลป็นรถร้องอดีกว่าเย้